เจริญสุข เจริญพร ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ <coughs> ก็อีกเป็นวันหนึ่ง ที่เรามีโอกาส ได้ตื่นขึ้นมา สร้างคุณงามความดี เสริมบารมีให้กับตนเอง ชีวิต <coughs> ที่ <coughs> มีอยู่ ก็คืออายุที่สั้นไป ยิ่งกาลเวลา กลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งตัวของมันด้วย เพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้ที่ เกิดมาแล้วมีชีวิตอยู่ ก็ต้องอาศัย ความรู้ ความตื่นความเบิกบาน ยิ่งรู้ เท่าทันสิ่ง ที่มันเกิดขึ้นกับเรา มากเท่าไหร่ ยอมรับความจริงมากเท่าไหร่ เราก็จะ เห็นคุณค่า ของชีวิตเห็นคุณค่า ของรูปนามธาตุขันธ์ที่ได้เกิดมา ได้พบพระพุทธศาสนาหรือได้พบหนทางอันประเสริฐ หนทางอันประเสริฐนั้น ก็ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะ อาศัยปัญญาส่องทางอาศัยปัญญานำทาง ที่จะได้ เห็นหนทางอันประเสริฐให้กับชีวิต เพราะชีวิตนั้นถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชา ดำเนินการอยู่ด้วยความไม่รู้ เป็นอยู่ด้วยความหลง ชีวิตที่ห่อหุ้มด้วยอวิชชา ดำเนินการอยู่ ด้วยความไม่รู้ ยิ่ง อยู่ ด้วยความไม่รู้เท่าไหร่มันก็หลงเท่านั้น เพราะนั้นจะประเสริฐได้ จะได้ ชีวิตที่ดีที่สมบูรณ์ก็ต้องอาศัย ความรู้ ความตื่นออกมาแล้วก็ เบิกบานในธรรม การที่เบิกบานในธรรมที่จะได้พบหนทางอันประเสริฐ ก็ต้องอาศัย สติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา เราก็ต้องเรียนรู้กับมัน อะไรที่เกิดขึ้นบ่อยๆและทำให้เราเป็นทุกข์ นั่นไม่ใช่ทาง ที่ประเสริฐ ส่วนธรรมเราใดที่เกิดขึ้นแล้ว ทำให้เรา จางคายกำหนัด จางคายความยินดี ยินร้าย ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ได้ นั่นแหละคือหนทางอันประเสริฐ ที่ทำให้เราเกิดนิพพิทาญาณคือเกิด ญาณแห่ง ความเบื่อหน่าย สิ้นไป ยิ่งเกิดความเบื่อหน่ายเห็นความดับไปสิ้นไป เห็นความจริงที่เกิดขึ้น เมื่อเรามีสติระลึกรู้มีสัมปชัญญะรู้ตัวทัน รู้แล้วก็วางทันมันก็ประเสริฐหนทางอันประเสริฐนะ กับหนทางอันประสาทมันอยู่ใกล้ๆกัน ถ้า <coughs> รู้วางก็ประเสริฐ ถ้ารู้แล้ววางไม่ทันมันก็ประสาท เพราะหนทางอันประเสริฐและหนทางอันประสาท ก็อาศัยกัน อาศัยสติระลึกรู้อาศัยสัมปชัญญะให้รู้ตัว หรือพูดกันง่ายๆก็คือ ให้อภัยแล้วก็ประเสริฐจองเวรเราก็ประสาท คำว่าจองเวร ก็คือจิตของเราไปหมกมุ่น หรือไป หลงอยู่ ในอารมณ์ อารมณ์เป็นที่ตั้งของความพอใจหรืออารมณ์เป็นที่ตั้งของความไม่พอใจ ปรารถนาสิ่งใด มันไม่ได้สิ่งนั้น มันก็ทำให้เราเกิดความไม่พอใจ พอเกิดความไม่พอใจมันก็คับแค้นใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ มันก็จะเกิด สภาวะที่ ครอบงำ เพราะการ ไม่รู้ อยู่ด้วยความ ถูกห่อหุ้มด้วยความไม่รู้ เป็นอยู่ ด้วยความไม่เข้าใจ ชีวิต จึง ทุกข์และก็ทรมานใจ แค่ ความปรารถนาความต้องการ ที่จะทำให้ชีวิตนั้น เจริญ รุ่งเรืองและก็ก้าวหน้าต่อไปได้นั้น ก็ต้องอาศัย สติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าอยู่ด้วยความหลงอยู่ด้วยความไม่รู้อยู่ด้วย อารมณ์ ที่เป็นไป เพื่อความโลภความโกรธความหลงนั้น จึงเป็นหนทางอันประสาทเป็นหนทางอันมืดบอดเป็นหนทาง อันทุกข์ทุรกันดารของจิตวิญญาณของเรา ส่วนหนทาง ที่เป็นเศรษฐเศรษฐี เป็นหนทางอันประเสริฐนั้นก็ต้องอาศัย สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรา เข้าใจ ที่ยอมรับด้วยสัจธรรม น้อมจิตน้อมใจเห็นรู้แล้วก็วาง ว่างมันก็ว่างมันก็เบาสบายหนทางอันประเสริฐ มันก็เกิดขึ้นในจิตในใจเราอาศัย ความจริงยอมรับความจริง แล้วก็ รับ บูชาความจริง คือรับมาไว้ในใจ บ่อยๆให้เป็นสมาหิโตให้มันตั้งมั่น ไม่มีความเห็นอื่น ที่มาแทรกแซงและมาครอบงำจิตใจได้ จึงรู้ว่าตนเองบำเพ็ญเพียร เพื่ออะไร ปฏิบัติเพื่ออะไร ไม่ ต้องไปเผื่อคนโน้นเผื่อคนนี้นะแต่ลืมเผื่อตัวเอง เผื่อตัวเองไว้ ที่จะได้ไม่ต้องมาทุกข์ ไม่ต้องมาทรมาน จิตใจ ไม่ต้องไปรออามิสบูชาคำสรรเสริญเยินยอคำปลาะหรือคำ อะไรจากสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ เพราะความจริงมีหนึ่งเดียว ความจริงที่ประเสริฐ ก็ต้องอาศัยสติ สัมปชัญญะของเรา อาศัย ความรู้ตัวทั่วพร้อมของเราให้รู้ การ รู้บุคคล รู้สถานที่ รู้ปฏิรูปเทนั้นๆเมื่อเราเข้าใจ เข้าถึง มีความจริงอันประเสริฐ เราก็จะ วางจิตวางใจเราได้ปรงจิตปรงใจเราได้ อะไรที่เกิดขึ้นที่เป็นกรรมเก่าที่เราเคยทำมา เราก็น้อมรับชดใช้เหมือนเราเป็นหนี้เขานั่นแหละ เป็นหนี้เขา เราไม่ใช้เราก็ไม่หมดหนี้ เราจะหลบหนี้หนีหนี้นะแต่ความเป็นหนี้ยังอยู่ในจิตในใจของเรา เรา พอไม่ได้ใช้หนี้ มันก็ พัดพรากจาก เจ้าของหนี้ เราไปมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินมีทองมากมายขึ้น แต่เจ้าหนี้ไม่รู้อยู่ไหนเจ้ากรรมนายเวรไม่รู้อยู่ไหน เราก็ไม่ได้ใช้หนี้ มันก็ไม่หมดหนี้ เรามีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นร้อยล้านพันล้าน เราเป็นหนี้10 บาท เราบอกว่าเงิน10 บาทมันเล็กน้อย แต่ มันก็เป็นหนี้เขา ชีวิตของเราก็เช่นกัน เราเป็นหนี้สรรพสิ่งและสรรพสัตว์ทั้งหลาย บริโภคด้วยความหลง บริโภคด้วยความไม่เข้าใจจึงเกิดก่อหนี้ก่อสิน เกิดภาวะติดลบด้วยความทะเยอทะยานเกินตัว ด้วยความอยากได้เกินตัว เหมือนหลวงตาประสงค์ ท่าน ทำพัด มีนกกระจอก ไปส่องกระจก เห็นภาพในกระจกว่าตัวเองเป็นนกอินทรี ก็เหมือน สภาพของเราเป็นนกกระจอกแต่ความคิดของเราเป็นนกอินทรี คิดใหญ่คิดโตคิดเกินตัว พอคิดเกินตัวมันก็ใช้เกินตัว อยู่เกินตัวมันจึงเป็นหนี้เป็นสิน รายได้อย่างนกกระจอกแต่รายจ่ายอย่างนกอินทรี มันก็เลยต้องเป็นหนี้เป็นสินนะ ชีวิตของนกกระจอก จึงอยู่ ลำบากเพราะต้องแบกภาระของนกอินทรี เพราะความคิด ที่เกินตัว มันจึงก่อให้เกิด ความคิด ที่เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเอง เมื่อจำเป็นจำยอมจำใจ ที่จะต้องเสี่ยง ก็เลยต้อง ใช้ชีวิตเหมือนนกอินทรีแต่รายได้เหมือนนกกระจอก สุดท้ายเราก็แค่ไอ้นกกระจอก เราไม่ใช่นกอินทรีหลายคนต้อง ทุกข์ทรมานใจเพราะภาระหนี้สิน ภาระที่ใช้เกินตัว จึงทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำให้ตัวเองลำบากใจ บางคนกลุ้มอกกลุ้มใจถึงกับแก้ปัญหาในทางที่ผิดพลาด ภาวะเศรษฐกิจหลายคน ก็ผูกคอตายฆ่าตัวตาย เครียดยิงตัวตายยิงคนอื่นตาย สารพัดจีปะถะเพราะไอ้นกกระจอก มัน มี จิตใจ ฟุ่มเฟือย เหมือนนกอินทรี มันจึงผิดฝาผิดตัวชีวิตก็เลยจึงไม่ ราบรื่นสงบตามวิถีชีวิตของตนของตน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จงมีสติโอปนยิกธรรมน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจ ดูสภาวะของเรา เราควรเป็นอยู่อย่างไรมีสภาพอย่างไร ขนขวายเช่นไรนะ ให้ บัณฑิต คนบุญ ทำมากเอาน้อย คือเอาไว้ใช้เฉพาะ ที่จำเป็นของตนวันๆเรากินเราใช้ แต่ ความสามารถเราเป็นนกอินทรี นะแต่เรา รายจ่ายเราเป็นนกกระจอก รายได้เราเป็นนกอินทรี รายจ่ายเราเป็นนกกระจอกมันก็ เพิ่มพูนที่สามารถ จะเลี้ยงสังขารอย่างนกกระจอกได้ มากมายเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นตัวนะวันวันหนึ่งหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าอย่างเช่น พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์นั้น ท่านจะมีมือเป็นพันมือ เนรมิต อะไรก็สมปรารถนาได้ดังใจก็เพราะว่าท่าน จิตวิญญาณท่านเป็นนกอินทรี แต่การใช้จ่ายส่วนตัวท่านเป็นนกกระจอก แต่เสียสละ เพื่อมหาชน จึงอุปมาเหมือนมือคนคนหนึ่งเนี่ยทำงาน เท่ากับคนพันคน มือมือหนึ่งเนี่ยเท่ากับมือพันมือ เพราะว่า ความสามารถมาก ใช้สติปัญญาในการทำงาน จึงไม่ต้องคนบางคนทำงานพันคนนะ รายได้เท่ากับ คนหาคนเดียวมีรายได้เท่ากับคนพันคน เพราะใช้สติปัญญาในการหาในการสร้างงาน สร้างชีวิตนะ เพราะ ฉะนั้น พระโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านจึงขยันประหยัดสร้างประโยชน์ คนคนหนึ่งเกิดมาเขาชาติแต่ละชาติ มีแต่จิตใจมุ่งมั่นเพื่อเสียสละใครจะว่ายังไงจิต จุดประสงค์เป้าหมายที่ชัดเจนมีความสามารถ มีความรู้ เหมือนนกอินทรี แต่ เอามาใช้ส่วนตัวเท่ากับนกกระจอก มันจึงเหลือที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปให้กับสัตว์อื่นๆเหลือที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลชีวิตอื่น นั่นแหละนกอินทรีกับนกกระจอก น้อมจิตน้อมใจเราดูสิ ถามตัวเราสิว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่เราอยู่ทำอะไร อะไรอะไรที่เราทำมันเกิดอะไรอะไรกับเราบ้าง อะไรอะไรที่เราทำ ก่อให้เกิดประโยชน์ ตนประโยชน์ท่านอะไร ก็ให้เราน้อมจิตน้อมใจดู เราจึง จะเห็นคุณค่า ของชีวิตที่ได้เกิดมา เรา มีชีวิตเช่นไรมันก็เป็นเช่นนั้น ยิ่งฝึกยิ่งทำยิ่งรู้ยิ่งเห็น ความจริงก็จะ ปรากฏเกิดขึ้นชัดเจนขึ้น ในกายยาวานาคืบในจิตในใจของแต่เราท่านทั้งหลายผู้ฝึกตน เป็นผู้เจริญ ผู้ ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ เจริญด้วยสติสัมปชัญญะเจริญด้วย ภาวะคือภพภูมิทั้งหลายวิวัฒนาการ เจริญขึ้นด้วยสติปัญญา เพราะฉะนั้น ขอให้เราท่านทั้งหลาย จงส่องกระจก ให้เสมอกัน เราเป็นนกกระจอกก็ให้เห็นเป็นนกกระจอก เราเป็นนกอินทรีก็ให้เห็นเป็นนกอินทรี หน้าเราเช่นไรก็ส่องออกมาให้เป็นเช่นนั้น อย่าเหมือน ภาพที่หลวงตาประสงค์ทำตัวเองเป็นนกกระจอกส่องภาพเป็นนกอินทรี จึงเป็นเรื่องที่ไม่ ตรงปก ไม่ตรงจิตตรงใจตรงวาสนาบารมีของตน เพราะฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลาย จงส่องกระจกให้เป็นเรา จงส่องกระจก ให้รู้ตัวทั่วพร้อมของเราแล้วก็ยกจิตยกใจของเราสร้างบารมีเติมเต็มให้กับรูปนามธาตุขันธ์ของตนเองวันคืนล่วงไปล่วงไปขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบความสำเร็จ จงประสบความสำเร็จในจิต ที่ตั้ง ใน ความตั้งอกตั้งใจตั้งจิตตั้งใจ พัฒนาจิตวิญญาณของตนเองให้เจริญขึ้นให้อิสระขึ้นให้พบความสันติสุขสงบสุขร่มรื่นร่มเย็นด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ